ทบทวนโอวาท <coughs> ห้องแก้วสารพัดนึก วันอาทิตย์ที่สองมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่องกระแสบุญกระแสบาป บุญเป็นสิ่งที่อยู่เบื้องหลังความสุขความสำเร็จทั้งมวล เป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นได้ด้วยตาเนื้อ จับต้องด้วยมือก็ไม่ได้ แต่เห็นได้ด้วยธรรมจักษุ ธรรมจักษุของพระธรรมกาย ดวงบุญจะอยู่ข้างใน ตรงไส้กลางของกายเราทุกๆคน และมีขนาดไม่เท่ากัน ถ้าใครดวงบุญเล็กดวงบาปโต เกิดมาก็ทุกข์ยากลำบากหาเงินเกือบตายไม่ค่อยจะได้ ถ้าดวงบุญโตปานกลางใหญ่ขึ้นก็มีความสุขเพิ่มขึ้น สะดวกสบายขึ้นเป็นชนชั้นกลาง พอสมควรแก่อัตภาพ ถ้าดวงบุญในตัวใหญ่ขึ้นมาอีก ก็เป็นคนชั้นสูง มีสมบัติมากกว่าคนอื่น ไม่ต้องไปหาเงินแต่เงินกลับเข้ามาหา สมบัติก็เข้ามาหา เพราะฉะนั้นจะสังเกตได้ว่า คนรวยแล้วเขาก็รวยอีก รวยไปเรื่อยๆที่จนแล้วก็จนกันไปเรื่อยๆ เพราะกระแสที่จะดึงดูด เอาเงินเอาทรัพย์มานะมันไม่มี ไม่มีเพราะว่า กระแสของความตระหนี่ในภพก่อนๆชาติก่อนๆมันขวางสมบัติเอาไว้ เมื่อไม่ให้ มันก็เลยไม่ได้ เวลาที่ภพก่อนๆโน้น บาปอกุศลเข้ามาครอบงำ ทำให้หวงแหนทรัพย์ ตระหนี่ทรัพย์ ไม่คิดจะให้ ให้ก็ไม่เป็น พอรู้สึกว่าจะให้แล้ว เป็นทุกข์กลุ้มทีเดียว นอนไม่หลับไม่สบายใจ อึดอัดโกรธคนที่มาขอ ให้ไม่เป็น กระแสแห่งความตระหนี่มันมืดสนิทมันบังเอาไว้ ครอบงำเลย หุ้มเคลือบเอิบอาบซึมซาบปนเป็น สวมซ้อนร้อยไส้เข้าไปในตรงกลาง เต็มไปหมดเลย มีกระแสของความตระหนี่คอยผลักสมบัติออกไป แล้วก็ดึงวิบัติเข้ามา อืม เสียงมันใกล้ๆกันนะ แต่มันไม่เหมือนกัน สมบัติกับวิบัติ แล้วก็ดึงวิบัติเข้ามา เป็นสิ่งที่ใครมองไม่เห็นเหมือนกัน แต่ว่ามันก็มีอยู่เกิดขึ้น แต่ถ้าหากดวงบุญในตัวของเรา โตใหญ่ ดวงบาปมันเล็กมันน้อย เวลาจะทำอะไรมันก็สำเร็จง่าย สมบัติที่ใครๆว่าดึงดูดมายาก มันก็มาง่าย มาแล้วก็มาอีก เราคงเคยเห็นกันมาแล้ว บางคนทำอะไรก็ไม่ค่อยเป็น แต่บุญบันดาลให้มีโอกาสดี จังหวะดี บางทีเราก็ใช้คำว่ามีโชคดีลาภดี มีคนช่วยเหลือเกื้อกูล นั่นก็เพราะว่า กระแสบุญที่อยู่ภายในตัวของเขา ส่งกระแสไปเหมือนกระแสคลื่นวิทยุ แผ่ไปในบรรยากาศที่มองไม่เห็นด้วยตาเนื้อ แล้วมันก็จะดึงดูดทรัพย์สมบัติเข้ามาหาตัวเรา นี่ เป็นเรื่องแปลกมาก ต้องเข้าถึงธรรมกาย ถึงจะเห็นสิ่งเหล่านี้ชัดแจ่มใส นี่ก็เป็นโอวาทที่หลวงพ่อท่านให้เอาไว้ เมื่อเจ็ดเมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า อ่ะ เปิด เอ็ม วี บุญและบาปเท่านั้น สองนาทีกว่า
ที่มาทำบุญทุกวันจะดูดี ทำบุญนะ เห็นใครๆเขาบอกว่าทำบุญแล้วนะช่างสุขใจ เห็นใครๆเขาบอกว่าทำบุญนั้นทำง่ายจะตาย ผมได้ฟังมาบ่อยอยากลองทำแล้วก็เลยเปิดตัว ผมนั้นมีความพร้อมที่จะทำบุญทุ่มสุดตัว ตั้งแต่วันที่บุญเดินเข้ามา วันที่บุญเดินมาเข้าตา ก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากทำบุญสักครั้ง If you wanna be so happy, if you wanna be like me โอ้ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหนคงมีบุญเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา มีแต่บุญเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาส ถ้าคุณไม่ให้โอกาส คงจะไม่อยากพลาดสักครั้งเดียว ตั้งแต่วันที่บุญเดินเข้ามา วันที่บุญเดินมาเข้าตา ก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า อยากทำบุญสักครั้ง If you wanna be so happy, if you wanna be like me โอ้ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหน คงมีบุญเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา มีแต่บุญเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาส ถ้าคุณไม่ให้โอกาส คงจะไม่อยากพลาดสักครั้งเดียว ก็คงเป็นบุญเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา ก็มีแต่บุญเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาส ถ้าคุณไม่ให้โอกาส คงจะไม่อยากพลาดสักครั้งเดียว